Smile Thailand สภาความคิด
ช่วงที่2ของรายการสภาความคิดครับคุณผู้ฟังอยู่กับผมเอกรัตน์ จิตมั่นเพียรครับคุณผู้ฟังครับเรื่องของสถานการณ์บ้านเรายังต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องแต่ว่าในขณะเดียวกันสถานการณ์โลกก็ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันครับโดยเฉพาะสถานการณ์ของการเมืองของประเทศอเมริกาครับคุณผู้ฟังครับทรัมป์มาแล้วแล้วก็ทรัมป์ก่อนที่จะเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการนี่ก็บอกว่าสีสันต้องบอกว่าเยอะแยะทีเดียวเหมือนกันนะครับวันนี้เราสนทนาเกี่ยวกับเรื่องนี้กันหน่อยครับเรื่องของนโยบายของทรัมป์ก่อนหน้านั้นเขาบอกว่า America First ใช่ไหมคราวนี้เขากลับมาแล้วเหมือนกันเขามีนโยบายที่โอ้ยเขาใช้คำแรงๆถึงขนาดว่าเป็นเผด็จการเลยก็ว่าได้นะ วันนี้เราสนทนาประเด็นนี้กันครับพูดคุยกับอาจารย์ทวีศักดิ์อุ่นจิตติกุลนักวิชาการอิสระด้านการศึกษาครับอาจารย์อยู่ในสายกับเรานะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณเอกรัตน์และท่านผู้ฟังครับ
อาจารย์ครับการเมืองบ้านเรานี่จริงๆมีสีสันติดตามเยอะแยะทีเดียวเหมือนกันแต่พร้อมๆกับการเมืองบ้านเรานะการเมืองโลกการเมืองอเมริกาต้องติดตามห้ามกระพริบตาเหมือนกันครับโดยเฉพาะเมื่อทรัมป์กำลังจะเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการครับอาจารย์ครับก่อนหน้านั้นสมัยที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีนี่สีสันต้องบอกว่าเยอะแยะทีเดียวเหมือนกันแต่ว่าคราวนี้เนี่ยก่อนที่เขาจะกลับมาเขาก็สร้างสีสันเยอะนะแล้วก่อนจะรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการเขาก็ทำอะไรต่อมีอะไรเยอะเหมือนกันครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับก็ ประธานาธิบดีคนที่ 47 ในวัย 78 ปี ครบวาระก็ 82 ปี
<laughs> ยัง
ในห่วงเวลา 4 ปีที่ว่านี้
ครับ
สุขภาพ แล้วก็เรื่องของ กระบวนการคิด ต่างๆนะฮะจิตใจจะเป็นปกติแค่ไหน
อืม ครับ
แล้วก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่า เป็นบุคคลที่เลียนแบบได้ยาก
<laughs> หนึ่งเดียวในโลก
หนึ่งเดียวในโลกนะฮะ
<laughs> ครับ
ด้วยความเป็นนักธุรกิจด้วยแล้วก็ความห้าวแล้วก็ความ เรียกว่าสุดโต่งสุดขั้วนะฮะ
อ่า อ่า
ก็ทีนี้ถ้ามองโดยภาพรวมเนี่ยก็ ฝันเขาก็เป็นจริงนะ
อืมอืม
ได้เป็นทรัมป์ comeback อะรอบสองใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่เป็น comeback แบบ
ซึ่ งก็ไม่น่าเชื่อนะฮะ
comeback แบบทั้งโลกวิตกกังวลเลยนะตอนนี้
ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยว่า บุคคลที่ต้องคดีเยอะแยะไปหมดเลย
<laughs> ครับ
นะฮะ ทั้งเรื่องของกฎหมายบ้านเมืองแล้วก็กฎหมายส่วนบุคคล
อืม
แล้วก็เรื่องการผิดศีลธรรมอะไรสารพัดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ยัง ยังเรียกว่าสกัดทรัมป์ไม่อยู่
อืม ของเขาดีจริงๆคือชาวอเมริกา
นะฮะ
<laughs> ชื่นชอบเขาจริง
แล้วเขาสามารถนิรโทษกรรมตัวเองได้ด้วยซ้ำไป
ๆใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
อืมแต่เรื่องนี้ว่าทำไม่ได้นะอาจารย์ไบเดนก็ทำนะหรือประเทศอื่นๆเขาก็ทำกัน
ใช่แต่ว่าทำนี้ก็เลือกตัวตึงอะ
อ่าอ่าอ่า
ตัวสุดตึงอะนะฮะ
ตัวตึงอเมริกา
ใช่แต่ว่าเที่ยวที่แล้วก็ อเมริกาก็สูญเสียโอกาสไปนะครับก็ด้วยความวิตกจริต ความกลัว
<laughs> ครับ
ประเทศจีน
อืม
ที่จะมา ตีเสมอ
อืมอืม
ก็เพลี่ยงพล้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ในเรื่องเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจเอ่ยเทคโนโลยีเอ่ยอะไรต่ออะไรจีนแซงหน้าไปแล้วเอาเพื่อพูดอย่างตรงไปตรงมานะอาจารย์นะ
เรื่องของ supply chain คือการศึกษาการวิจัยค้นคว้าเทคโนโลยีนี้อเมริกาเขา ก็มีการ พัฒนามีการวิจัยต่อเนื่องมายาวนานนะครับ
ครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกันเขาก็ทอดทิ้งกับ ชีวิตความเป็นอยู่ที่แท้จริงอ่ะก็ไม่ว่าจะสินค้าอุปโภคบริโภค เรื่องอะไรเนี่ยเขาก็เป็นเน้นไอ้เรื่องของ เทคโนโลยี
ครับ
เรื่องของดิจิทัลเรื่องอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
อืมอืม
ทีนี้พอเข้าจริงมันจะอดตายเอาสิ
อืม
มันต้องนำเข้าสารพัดเลยนะฮะ
ครับ
ก็เรามาดูว่านโยบายทรัมป์จะเป็นยังไงก็ดูแล้วเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วล่ะว่า เราไม่เคยได้ยินคำว่าสงครามการค้า
อืม
มาก่อนใช่ไหม
ครับ
trade war เนี่ย ก็ทรัมป์เนี่ยเป็นคนริเริ่มเมื่อก่อนที่โจไบเดนจะเข้ามา
อืม
ซึ่งคราวนั้นก็เล่นงานจีนหนักเลย
ครับ
เพื่อที่ต้องการสกัดดาวรุ่งอ่ะ เพราะจีนก็กำลังเข้าสู่การหายใจรดต้นคอ ในเรื่องของขนาดเศรษฐกิจนะฮะ
อืม
อเมริกาเขานำโด่งมาตลอด ตอนหลังก็มีจีนนี่แหละครับที่ขยับเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ถ้าขืนปล่อยไว้อย่างนี้อีกไม่เกิน5 ปี 10 ปีนี้ อันดับหนึ่งของประเทศที่เป็นขนาดใหญ่เศรษฐกิจของโลกนี้ก็คงจะถูกลบชื่อไป
อืม อืม
จีนก็จะเข้ามาแทนที่
ครับ
แล้วก็หมายถึงว่าการสูญเสียอำนาจทางเศรษฐกิจระดับโลก มันก็จะเกี่ยวข้องกับตลาดเงินตลาดทุน
อืม
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของพลังทางเศรษฐกิจ
ครับ
ที่จะไปใช้เป็นเครื่องมือ
อืม
ประเทศต่างๆอย่างที่เขาเคยทำกันมานะฮะ
ครับ
ฉะนั้นเองเขาก็ตั้งกำแพงภาษีทันที
อืมอืม
คราวนี้เขาก็ใช้เนี่ยถ้าจีน ก็ 60%
ครับ
สินค้าที่จะส่งเข้าไปในสหรัฐอเมริกาที่ซึ่งสหรัฐนำเข้า
อืม
ผู้บริโภคสหรัฐก็ เดือดร้อนแน่นอนนะฮะจู่ๆก็ภาษีเพิ่มขึ้นตั้ง
ใช
60% ของก็แพงขึ้นนะฮะ
่ อืมอืม
มันก็มีผลกระทบในเรื่องของประชาชน
ครับ
นะฮะแล้วในขณะเดียวกันแต่ว่าเขาก็จะไปได้ส่วนอื่นซึ่งตอนนี้เขาก็ทำควบคู่กันไปเขาก็จะพยายามดึง กิจการ ของสหรัฐเนี่ยกลับมาในประเทศเพื่อจะได้สร้างงาน
ครับ อืมอืม
แต่มันก็ต้องใช้เวลามันไม่ใช่กดปุ่มเปิดปุ๊บติดปั๊บอะไรอย่างนั้นนะฮะ
ใช่ครับ
นั้นเองไอ้ที่เขาเล็งผลเลิศนี่ มันก็อยู่บนความไม่แน่นอนอยู่บนความขรุขระ
อืม
อยู่ในความเสี่ยงหลายอย่างหลายประการด้วยกัน
ครับ
เราก็ต้องติดตามดูกันต่อไป
อืม
แต่ในขณะเดียวกันนะครับ สิ่งที่เราก็กำลังกังวล คือตอนนี้เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยทรัมป์จะพยายามแสดงเป็น นะจะเรียกว่านักเลงโตมันก็ไม่ให้เกียรติเขานะ
<laughs>
เขาก็จะทำตัวเป็นขาใหญ่ของโลกอะว่างั้นแหละ
เราใช้คำว่ามาเฟียโลกได้ไหมอาจารย์
ได้ เพราะว่ามันไม่มีอะไรรองรับมันเป็นไปตาม อำเภอใจอะนะฮะ
เออก็จะไปยึดเกาะเขาบ้างจะไปซื้อเขาบ้างจะ
ใช้อำนาจบาตรใหญ่ ใช่ก็เริ่มจากเนี่ยเอาแค่แคนาดาก็พอ
เออ ครับ
เขาก็บอกกับทรูโด
อ่า
นายกรัฐมนตรีแคนาดา
อ่า
บอกให้คุณมีปัญหามากว่ามันอย่างงุ้นอย่างนี้ มันลำบากมากมาเป็นรัฐที่51ของสหรัฐดีกว่า
เออนั่นสิ <laughs> เออจะไปยึดเขาเฉย
แค่นี้เองโอ้โห เรามันเสียศักดิ์ศรีเนี่ยทรูโดก็ต้องหมดวาระลงไปอยู่ไม่ได้แล้ว
ๆอืมอืม
มันก็ยังมีหัวหน้าพรรค
ครับ
ขึ้นมาใหม่ใช่ไหมฮะ
อ่า
นี่ก็แสดงความห้าวเป้ง
อ่า
<laughs> แล้วในขณะเดียวกัน คลองปานามา
อ่า
ที่เป็น คลองที่ มีการใช้มากที่สุดในโลกในการค้าขายระหว่าง จากแอตแลนติก
อืม
ที่จะมาสู่แปซิฟิกนะครับ
อืมไปเปลี่ยนชื่อเขาซะ
ได้
<laughs>
เรือมันมีเรือ จำนวนมาก นะครับ
อ่า
ที่ใช้สัญจรในการเนี่ยขนถ่ายสินค้าขนส่งสินค้าโลจิสติก
ใช่ใช่ เป็นศูนย์กลางเลยล่ะ
ทางเรือเนี่ยนะฮะ
อ่า
แล้วก็ยังพวกพลังงานเนี่ยครับพวกน้ำมันพวกแก๊สพวกอะไรสารพัดนะฮะ
ครับ
เขาก็บอกว่า ของปานามาเป็นของเขา
อ่า
ไอ้ทางนั้นก็เต้นปานามาก็เต้นนะฮะ
เออ
แล้วก็ครั้งที่สามเห็นไหมฮะ
เก้า
ชี้นิ้วไปยังกรีน
กรีนแลนด์
แลนด์
จะไปซื้อเกาะเขาซะงั้น
ซึ่งมันก็เป็นในอารักขาอนุรักษ์อารักขาในอดีตของ เดนมาร์ก
ใช่ครับ
นะฮะ
อืม
แล้วเขาก็มองเป็นจุดยุทธศาสตร์ใหญ่ที่อยู่ขั้วโลกเหนือ
อืม
อยู่ตอนบนของทวีปอาร์กติกนะฮะ
ครับ
มันก็จะสามารถ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโทรคมนาคมเรื่องของการควบคุมตอนบนเนี่ย
ครับต้อง
ความเคลื่อนไหวของรัสเซียของจีนของทวีปอื่นๆเนี่ย
ครับ อ่า
มันก็อยู่ตรงนี้ทั้งนั้นเลยนะฮะ
ต้องบอกว่าที่เราพูดกันมาเนี่ย3-4ตัวอย่างนี่เกิดขึ้นก่อนรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการนะ
ใช่
<laughs>
และที่เราน่าตกใจมันเห็นภาพชัดแต่ว่าไอ้ประชาธิปไตยของสหรัฐนี้มันไม่หลงเหลือแล้ว
เออ
ใช่ไหมฮะ
ประชาธิปไตยตามใจทำอ่ะ
ใช่ใช่มันต้องเปลี่ยนแปลงไอ้การเขียนคำว่าประชาธิปไตยในสหรัฐ
<laughs> ครับ
ไปอีกรูปแบบหนึ่งแล้วนะฮะ
นี่ก่อนรับตำแหน่งนะอาจารย์เขาเปิดตัวสกุลเงินคริปโตด้วยนะใช้ชื่อตัวเองเลยนะ
ใช่
เออก่อนเข้ารับตำแหน่งทำเอาแบบเขาเรียกอะไร
ใช่
market cap ของบิตคอยของมันทะยานเลยนะเหมือนใช้
ใช่ มูลค่าสูงขึ้น
ใช่เหมือนใช้ตำแหน่งประธานาธิบดีไปการันตีคริปโตตัวเอง
ก็ที่เราเคยคุยกันนะว่า banknote หรือธนบัตรของสหรัฐนะฮะ
<laughs> ครับ
ข้างหลังก็จะมีข้อความภาษาอังกฤษว่า In God we trust
อ่าอ่า
ก็หมายถึงว่า เราเชื่อมั่นในพระเจ้านะฮะ
อ่า
แต่ว่าเหรียญของคริปโตของทรัมป์เนี่ย
ครับ
In Trump we trust
<laughs>
นะฮะ
เออ
เนี่ย มันก็เป็นการแสดงถึงคือสหรัฐนี้ตอนนี้อยู่ลำบากนะเพราะว่าอะไรครับ
ครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยดอลลาร์ มันจะต้องมีการ สำรองด้วยมาตรฐานทองคำ เพื่อให้มูลค่าดอลลาร์สหรัฐเนี่ยน่าเชื่อถือ
ครับ
แต่ตอนหลังเขายกเลิก
อืม
เรื่องของมาตรฐานทองคำ
อืม
ที่จะ เป็นหลักประกัน กับค่าเงินของดอลลาร์สหรัฐ
ครับ
เขาเปลี่ยนแปลงไป
อืม
ก็กลายเป็นว่า ก็เป็นธนบัตรที่เขาพิมพ์ได้อย่างไม่อั้นไม่จำกัด
อืมอืมไม่ต้องมีทองคำมาเป็นตัวสำรองการันตีเลยล่ะ
ไม่ต้องมีโภคภัณฑ์ไม่ต้องมีพันธบัตรไม่ต้องมีอะไรมาเป็นตัวค้ำประกันใดๆของมูลค่า
ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยจากการที่แก้ปัญหาเศรษฐกิจของเขาตลอดมาเขาก็เล่นปั๊มเงินลูกเดียวแม้กระทั่ง สงครามทั่วโลกเนี่ยไปไหนไปไหนเขาพิมพ์เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายเป็นค่าจ้างค่า งบประมาณอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ไอ้เงินดอลลาร์ท่วมโลกเลยนะฮะ
อืม
แล้วเขาก็ตอนนั้นเขาก็มีข้อตกลงกับทาง ประเทศที่มีการ โดยเฉพาะซาอุดิอาระเบียนะฮะ
ครับ
ก็เราได้ยินคำว่าเปโตรดอลลาร์
อ่าอ่า
ก็หมายถึงว่าถ้าจะซื้อน้ำมันเนี่ย ต้องซื้อด้วยเงินดอลลาร์สหรัฐ
ครับ
ถ้าซื้อด้วยสกุลอื่นไม่น่าเชื่อถือ
อืม
นะฮะไม่เป็นที่ยอมรับก็เลยยิ่งทำให้ มูลค่าเงินของดอลลาร์สหรัฐ น่าเชื่อถือในตลาดโลกนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็การทำธุรกิจการค้าต่างๆก็ใช้อย่างนี้ แล้วก็ ตอนเลิกตอนไม่มีมาตรฐาน ทองคำรองรับค้ำประกันแล้วเนี่ย
ครับ
กับการที่จะพิมพ์เงินออกมาเนี่ย
อืม
ตอนนั้นเขาก็ผูกเงินกันไว้กับดอลลาร์สหรัฐนะแม้กระทั่งประเทศไทยของเราอะนะ
อืมอืม
เราผูกเงินบาทไว้กับสหรัฐอเมริกา
ครับ
ตอนนั้นก็1 ดอลลาร์เท่ากับ20 บาทผูกไว้ตลอดกาลเลยนะ
อ่า
ก็ใช้กันมายาวนาน แล้วจนกระทั่ง ตอนหลังมันก็มีความเสี่ยงเรื่องของค่าของเงินต่างๆโดยเฉพาะหลังจากที่มีการ
อืม
ประกาศ ลอยตัวค่าเงินบาทเมื่อปี 2540 นะฮะ
อ่าอ่าตอนวิกฤตฟองสบู่ อ่า
ธนาคารแห่งประเทศไทยเราก็ผูกเงิน ไว้กับสกุล เงินตราต่างประเทศ
ครับ
หลายสกุลไม่ใช่ดอลลาร์อย่างเดียว
อืมอืม
ที่เราได้ยินใช่ไหมครับว่าอย่าเก็บไข่ไว้ตะกร้าใบเดียว
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวแตกหมด
ถ้ามันตกแตกทีเดียวก็แตกทั้งหมด
<laughs> ใช่ใช่
ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็
ครับ
กล่าวทวนๆให้ฟังกัน
อืมอืม
แต่ตอนหลังเนี่ยด้วยความที่เขาใช้นโยบายอย่างนั้น เขาก็มีหนี้สินล้นพ้นตัวนะฮะ
อืม
แล้วแต่ละปีการขาดดุลงบประมาณ ก็เข้าใจว่าณปัจจุบันเนี่ยการขาดดุลงบประมาณของเขาในแต่ละปี หลายล้านดอลลาร์นะฮะ
ครับ
เราคูณ35เข้าไป
อืม
แล้วมันสะสมมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน
อืม
แล้วจนกระทั่งว่า ประเทศต่างๆมีการ
ครับ
เวลาไปลงทุนหมายว่าตราสาร พันธบัตรรัฐบาลหรือว่าตราสารทางการเงินที่ สหรัฐที่เขามี สถาบันการเงินหรือว่ากระทรวงการคลัง ออกมาจำหน่ายนะฮะ
ครับ
ก็ซื้อกันไว้
อืม
แต่พอตอนหลังท่าทีไม่ดีพอครบกำหนดก็เร่งขายกันใหญ่
ใช่ใช่
ไม่มีการซื้อต่อนะฮะ
ครับก็
ระบบการคลังเขาก็ยิ่งส่วนเซลงไป
ครับ
เขาก็ยิ่งต้องปั๊มเงินจนกระทั่งเกิดวิกฤตซับไพรม์เกิดวิกฤตอะไรต่ออะไรต่อเนื่องจนมา
อืมอืม ครับ
จนถึงตอนนี้
อืม
ก็คือมันไม่ได้เกิดจากการบรรยะบรรยังแล้วก็ด้วยความประมาทนะฮะ
ครับอืม
แล้วตอนนี้เขากำลังจะเปลี่ยนแปลงเหมือนกับจะ reset ระบบการเงินของโลก
อืมอืมอืม
จาก banknote
ครับ
ธนบัตรอะไรต่างๆ
อืม
ไปสู่ดิจิตอลไปสู่คริปโตเคอเรนซีต่างๆ
ใช่ใช่ อืมอันเนี้ยน่าห่วงเพราะว่ามันจะไม่ใช่แค่ American First แล้วจริงๆต้องเรียกว่า Trump First นะอาจารย์นะ
ใช่ใช่
<laughs> แต่ว่านโยบายนี้กระทบต่อทั้งโลกแน่ๆแล้วไทยเองก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้แหละถ้าเกิดว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับอาจารย์
ก็มันถึงวันหนึ่งเนี่ยระบบทุนนิยมมันก็ต้องพังคืนลงมา
ใช่ใช่
ระบบการเงินการคลังของแต่ละประเทศก็ต้องพังเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในพื้นฐานของการแก้ปัญหา
อืม
ให้ถูกจุดอย่างจริงจัง
ครับ
มันก็เหมือนกับขายผ้าเอาหน้ารอดนะฮะ
ใช่ใช่
ชักเนื้อหนูไปปะเนื้อช้าง
อืม
ดึงหน้าดึงหลังอ่ะ
ครับ
ไอ้ที่เราบอกชักหน้าไม่ถึงหลังอ่ะ
<laughs> แล้วที่สำคัญคือ
อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นภาพฉะนั้นเองที่พูดอย่างนี้อยากจะให้พวกเราไอ้รัฐบาลผมไม่ขี้เกียจไปพูดถึงนะ
ครับ <laughs> เอาปล่อยเขาปล่อยเขา
เขา ควรจะรู้ว่า
ครับ
สถานการณ์ที่แท้จริงเป็นอย่างไรอะไรเป็นมายาภาพอะไรเป็นภาพที่แท้จริง
อ่า
นะฮะส่วนประชาชนอย่างที่เราเคยคุยกันตลอดให้คุณเอกรัตน์ฮะ
ครับ อืมอืมอืม
เราต้องพยายามพึ่งตนเองให้ได้
ต้องช่วยตัวเองให้ได้
อย่ายืมจมูกคนอื่นหายใจ
ครับ
อย่ายืนบนขาของคนอื่น
อ่า เอา
สร้างความเข้มแข็งให้กับตนเอง
ครับ
ปรับตัว อยู่ให้ได้แล้วตอนนี้ยิ่งน่าห่วงนะ
อืม
เรื่องของสุขภาพอะ
ใช่ใช่
ตอนนี้ PM 2.5 ก็มาแล้วนะ
โอ้หนักหนาเลยครับ
ก็จะอยู่กับเราอีก 3-4 เดือน
ใช่ใช่ใช่
แล้วถ้าเราไม่ระมัดระวังนะ เราก็ปอดเราก็จะมีปัญหาลูกเล็กเด็กแดงคนแก่คน
ครับ
อะไรทั้งหลายเนี่ย
อืม
สุขภาพก็ไม่ดีแล้วหายใจไม่คล่องอ่ะ
อืม
แล้วเราจะอยู่กันได้ยังไงแล้วก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บกับ โรคสารพัดอ่ะนะฮะ
ครับอืมอ่ะ
ดังนั้นอย่าประมาทแล้วกันนะฮะ
เอาเป็นว่าเราตั้งรับดีๆทั้งเรื่องของสถานการณ์โลกสถานการณ์เราด้วยนะครับเพราะตอนนี้ต้องบอกว่าทรัมป์ปิดล้อมโลกไว้หมดแล้วนะ
ใช่ ใช่
<laughs> เอา
ใช่ครับ
รับมือกันดีๆแล้วกันนะครับแล้วก็เอาตัวเองให้รอดด้วยนะครับไปต่อที่รัฐธรรมนูญครับอาจารย์ครับวันนี้ต่อเนื่องเลยครับอยู่ที่หมวด7รัฐสภาในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรนะครับวันนี้มาตรา89มี2วรรคครับต่อเนื่องครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีแต่ว่ามาตรานี้จะพูดถึงเรื่องของรายละเอียดหลักเกณฑ์ในการเสนอชื่อรัฐมนตรีครับมาตรา 89 วรรคแรกบอกว่าการเสนอชื่อบุคคลตามมาตรา 88 ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ดังนี้ 1. ต้องมีหนังสือยินยอมของบุคคลซึ่งได้รับการเสนอชื่อโดยมีรายละเอียดตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนด 2. ผู้ได้รับการเสนอชื่อต้องเป็นผู้มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามที่จะเป็นรัฐมนตรีตามมาตรา 160 และไม่เคยทำหนังสือยินยอมตามวงเล็บ1ให้พรรคการเมืองอื่นในการเลือกตั้งคราวนั้น วรรค2บอกว่าการเสนอชื่อบุคคลใดที่มิได้เป็นไปตามวรรคหนึ่งให้ถือว่าไม่มีการเสนอชื่อบุคคลนั้นครับอาจารย์ครับนี่เป็นเกณฑ์ในการเสนอชื่อนายกครับ
ครับอันนี้ก็เป็นไปตาม บทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ก็กกต.คณะกรรมการการเลือกตั้ง
ครับ
ก็จะต้องดูนะครับเพราะในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมืองนะฮะ
อืม
ไม่ว่าจะส่งสมาชิกลงสมัครแล้วก็มีการเสนอ บัญชีรายชื่อได้ไม่เกิน3รายชื่ออะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องตรวจสอบคุณสมบัติแล้วก็ไม่มีคุณลักษณะต้องห้ามแล้วเจ้าตัวก็ต้องทำหนังสือยินยอมด้วยไม่ใช่จู่ๆแอบอ้างชื่อใครมาอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะ
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดเป็นเกณฑ์นะครับขอบคุณมากๆครับอาจารย์ครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุลนักวิชาการอิสระด้านการศึกษาครับช่วงหน้าล็อกคอตีข่าวครับช่วงนี้เดี๋ยวการลาคุณฟังไป